คลิปนี้ผมจะมาบอกว่า ผมอาจโดนจำคุกเจ็ดปี แล้วก็ปรับแสนกว่าบาทจากการทำกล่องสุ่มครับทุกคน เศร้าไหม ฮะคุยกับมึง
คุยกับใคร เอ้ยเศร้าเศร้า
สวัสดีกันด้วยครับจากช่องหมิงขั้วโลกครับวันนี้ คือวันนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิปขอโทษ แล้วก็เขาเรียกว่าให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่กำลังทำกล่องสุ่ม หรือว่าทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ยูทูบเบอร์เนี่ยแหละ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ว่ากันไป ก่อนอื่นเลยก็จะขอกล่าวประมาณว่าณวันอันแสนสบายของผมวันนั้นนะฮะช่วงประมาณ สิบโมงกว่า แล้ววันที่ทานข้าวอยู่ดีๆมีของมาส่งฮะของมาส่งเนี่ยของมันเป็นซอง เขียนว่าถึงคุณธนพลเอี่ยมจารุพิญโยนั่นคือชื่อกูเอง แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้สั่งอะไรนี่หว่า ปกติเราไม่ค่อยสั่งเป็นกระดาษ ปกติจะสั่งมาเป็นแบบบ้องยาวๆมาเลยนะเอ้ยนั่นคืออะไร
เฮ้ย อันนั้นเหรอไม่ก๊อป
เออไม่ก๊อปนั่นคือมันเป็นกระดาษเว้ยแล้วเราก็แกะออกมาปุ๊บมันคือตัวนี้ครับผมจดหมายเขาเรียกว่าจดหมายยังไม่ฟ้องนะจดหมายมาเตือนว่าคุณทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับต่างๆ ตามพระราชบัญญัติอะไรก็แล้วแต่คือเขายังไม่ได้ฟ้องกระดาษฉบับนี้แต่เขามาเตือนว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะเข้าข่ายผิดได้นะเรามาดูดีกว่าว่าเราเข้าข่ายผิดในเรื่องอะไรวันนี้ ก็คือว่าเจ้าคลิปกล่องสุ่มเซเว่นกลับมาอีกแล้วเนี่ยได้กล่าวหมิ่นประมาทพูดขายสินค้าโดยใช้คำพูดในเชิงว่าการตลาดหลอกเด็กนาทีที่ หนึ่งจุดสามหก สินค้าหลุด คิว ซี นาทีที่ สองจุดสี่สี่ เนี่ยมันกากอะคำดังกล่าวในคลิปเข้าข่ายเป็นการใส่ความผู้ขายสินค้าต่อผู้ชมคลิปท่านผู้ชมเข้าใจสินค้าเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่นมาตรา สามสองแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญาซึ่งต้องระวังโทษไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่พัน บาทกับข้อหาที่สองที่เขาอาจจะฟ้องเราได้นะฮะก็คือท่านได้แสดงความเคลื่อนไหวประกอบกับใช้คำพูดนะครับทำให้ผู้ชมหลงเข้าใจได้ว่ากล่องสุ่มสินค้าของเล่นมีไฟแช็กบรรจุไว้ด้วยซึ่งเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแห้งเลยก็คือคลิปนี้เราโดนจากกล่องคลิปกล่องสุ่มเซเว่นมั้งกล่องสุ่มเซเว่นคืออันนี้ก่อนอื่นนะขออภัยและขอโทษมาที่นี้ด้วยนะครับคือตอนทำเนี่ยเจตนาของเราก็คือเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงแหละแล้วก็พูดไปแบบว่าพูดพูดไปสองไผ่เบี้ย
นิ่งเสียตำลึงทอง
เออซึ่งในช่วงวินาทีเนี้ยเราไปบอกว่ามันมีไฟแช็กอยู่ในกล่องสุ่มอุ้ย
เฮ้ย
เอาไว้จุดธูปไหว้เจ้าจริงๆอ่ะมันเป็นไฟแช็กที่เราเอาไว้อ่า
อ๋อ เออเอาไว้จุดไม่ขีด
เพื่อไว้ต่อกับเทียนแล้วเอาเทียนไปจุดที่ธูปอีกทีหนึ่ง
โอเค
เออคือจริงๆอ่ะไฟแช็กตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราหยิบออกมาเราเจอพอดีแล้วเราก็เล่นไปเรื่อยเว้ยจริงๆมันไม่ได้อยู่ในกล่องสุ่มนะไฟแช็กตัวนี้มันอยู่ในกระเป๋าที่เราใส่กล่องสุ่มมาเข้าใจปะนะอันนี้ต้องเคลียร์ไว้ก่อนนะคือเราอ่ะโทรไปถามเขาแล้วว่าเราจะโดนไหมแต่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรกับเราหรอกเขาบอกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะสินค้าเขาอ่ะที่คุณไปพูดแบบเนี้ยมันทำให้สินค้าเขาดูไม่ดีแล้วเขาจะขายไม่ได้ในส่วนนี้เราก็เข้าใจนะเพราะเราไปพูดแบบไม่ดีจริงๆตอนเราทำอ่ะเราทำแบบว่าพูดเอาเน้นเอามันเอาฮา แต่จริงๆแล้วสินค้าข้างในนั้นนะมันก็เป็นสินค้าที่ปกตินะที่มันอยู่ในนั้นนะครับมันก็เป็นสินค้าที่ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการหลุด คิว ซี อะไรหรอกคือมันใช้ได้หมดนั่นแหละไม่มีเจตนารมณ์ในการที่จะใส่ร้ายป้ายสีสินค้าเขาเนาะเราพูดด้วยความคึกคะนองอะไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มเซเว่นตัวนี้หรือกล่องสุ่มอื่นๆที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ซื้อมาเพื่อแบบว่าเพื่อความบันเทิงจริงๆใครจะไปลองซื้อหรือจะไปลองเปิดเล่นเองเนี่ยก็ได้หมดทั้งหมดแล้วว่ามันมีความสนุกมันมีความตื่นเต้นมันมีความลุ้นอยู่ของมันแต่ละกล่องนะการเปิดเองกับการดูคนอื่นเปิดอะมันคนละ feeling นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับกล่องสุ่มทุกอันละกันนะที่เราเปิดเปิดมา
อ่า
ก็คือไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเข้ามาถึงตัวแต่พอมาถึงตัวแล้วก็ทำให้เราแบบอยากให้ทุกคนน่ะที่ได้ดูคลิปเนี้ยก็ระวังตัวกันไปด้วยระวังเรื่องคำพูดระวังระมัดระวังกันด้วยว่า
อ่า ระมัดระวังระมัดระวังระวังตัวนี่เหมือนแบบจะไปขู่ฆ่าเขา
ระวังตัวด้วยนะทุกคนเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงผมถ้ามันจะโดนเนี่ยมันโดนจริงดังดีที่เออเขาไม่ได้จะเอาความอะไรมากก็คืออยากให้มาทำคลิปขอโทษวันนี้ก็ขออภัยในสินค้ากล่องสุ่มเซเว่นด้วยนะครับผมนั่นแหละจริงๆแล้วเราก็ผิดเองนะครับผมตามนั้นแล้วกันวันนี้ก็คือจะมาเป็นเขาเรียกว่าวิทยานิพนธ์นะ
วิทยาทาน
อ๋อ
วิทยานิพนธ์นั่นมันพวกเล่มโปรเจกต์จบอะไรอย่างเงี้ยแบบไง
เฮ้ยจริงๆคือมันหลอนจริงเว้ยคือตอนทำอ่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะโดนไง
แล้วพอกำลังกำลังกินข้าวสบายใจฮะ
โอ้โห
มีจดหมายเข้ามา
เท่านั้นแหละ
รีบโทรมาเลย
โทรหาแคมป์แคมป์เราจะโดนฟ้องแล้วว่ะโดนเป็นแสนเลยติดคุกด้วย
เออ
เออพี่ตอนนั้นผมยังไม่เข้ามามั่ง
ก็เหมือนกับแบบว่าเออมึงก็เดินไปคนเดียว <laughs> ไม่แต่ไปเช็คดูแล้วไปจำมาอีกทีใช่จำได้มันมีอันนึงที่เราอ่าเอาไฟแช็กออกมาจากกระเป๋าเออเราถ่ายด้วยกันนั่นแหละ
เออ ก็คือมึงไปกับกูมาดิ โอเคก็ไม่มีอะไรแหละสนุกสนุกปั่นๆไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฝากกันไปด้วยแล้วก็วันนี้ก็มาเตือนนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะจะเอาคลิปนี้ไปเป็นอยู่ไว้ในแบบซีรีบัมหรือไม่นะครับผมก็ระวังกันไว้แล้วกันเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมีอยู่จริงเขาสามารถฟ้องเราได้นะเรื่องแบบนี้น่ากลัวจริงนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมล้างมือ
ใช้แอลกอฮอล์ล้างปากใช้แมสเช็ดมือ
ใช่หยิบแมสจากกล่องมาถูให้มือสะอาด
อืมใส่นะใส่น้ำก่อนแล้วก็เช็ดมือ
เออเออ
ปลอดภัย
อ่ะนั่นแหละ
นั่นแหละ <laughs> เออ
มันเหมือนจะมีความรู้อะนะ เออเออเออโอเคบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ see you later ขอให้ประเทศไทยมีความสุขมากครับผม